สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมาจัดลำดับเหรียญแปลก ซึ่งหาชมได้ยาก ก่อนที่จะไปดูข้อมูลเหรียญแปลก ตั้งแต่ลำดับที่หนึ่งถึงลำดับที่สิบ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ทางช่องก็จะมีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมตลอดไป ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญแปลก ลำดับที่สิบ เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ที่มีความแปลกมีเส้น ตั้งแต่หางเลขสาม ผ่านไปทางยอยักษ์ จนถึงขอบด้านนอก เป็นลำดับที่สิบ ต่อมาก็เป็นลำดับที่เก้าพระเศียรเล็ก ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ช่อฟ้าโผล่กลางยอดเจดีย์ใต้พอพาน ลำดับที่แปด พระเศียรใหญ่ ขอบเสื้อเปิด ด้านล่าง ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง ลำดับที่เจ็ด พระเศียรเล็ก ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก พระพักซ้อน ลำดับที่หก พระเศียรเล็ก มีเนื้อเกินอยู่ที่ ระหว่าง คอเสื้อกับเส้นผม ตรงท้ายทอย ด้านหลังก็จะมีช่อฟ้าโผล่กลางยอดเจดีย์ ลำดับที่ห้า พระเศียรใหญ่ มีแต่พอพานสอสลาไม่มีเลขสองไม่มี มีเลขห้าสามตัวอยู่ที่ใต้คำว่าประเทศไทย ลำดับที่ห้า ลำดับที่สี่ พระเศียรเล็ก ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่มีก้อนเมฆ อยู่กลางยอดเจดีย์วัด ลำดับที่สาม พระเศียรใหญ่ ด้านหลังก็จะมี เส้น ผ่านหลังวัด ทะลุมาถึงเลขหนึ่งไทย ลำดับที่สอง พระเศียรใหญ่ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตรงขอบ ของเหรียญจะมี สอง จะมีสอง เส้นสองขอบ สวยงามมากนะครับเหรียญนี้ ลำดับ อยู่ในติดลำดับเหรียญแปลกหายาก ลำดับที่สอง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่มี ขอบ ที่มีขอบ เกินเข้ามา ในพื้นเหรียญด้านใน นะครับ สวยงามมาก ลำดับที่หนึ่ง เป็นรุ่นเก่า พระเศียรเล็ก ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่มีความแปลก ลำดับที่หนึ่ง ก็คือ มีติ่ง แหลม ออกมา สี่ห้าติ่ง ตรงคอเสื้อและเส้นผม ตรงท้ายทอย สวยงามมาก เหรียญแปลกตั้งแต่ลำดับที่หนึ่งถึงลำดับที่สิบของชนิดหนึ่งบาท รัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบ รวมกันนำมาให้ข้อมูลความแปลก ของเหรียญในวันนี้ ในคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชม เหรียญแปลกทั้งหมดนี้หาดูได้ยาก นะครับมีช่องสมาคม ชาแนล ช่องเดียวที่มีให้ชม ยังไม่มีความนิยมในหมู่นักสะสมยังไม่มีราคาการซื้อขาย สำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนไปเป็นไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ